วันนี้จันทิพย์มีเมนูของหวานง่ายๆ แต่อัดแน่นด้วยประโยชน์มาฝากค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แถมยังช่วยบำรุง และฟื้นฟูปอดของเราได้ดีเยี่ยม ตามตำรับยาจีนเลยนะคะ นั่นก็คือ ตุ๋นสามขาวค่ะ ก็คือการนำพืชสามอย่างที่เป็นสีขาว มาตุ๋นรวมกันนั่นเองค่ะ วัตถุดิบหลักสามอย่างสำหรับตุ๋นสามขาวของเรานะคะ เห็ดหูหนูขาว เวลาเลือกซื้อนะคะ ให้เลือกที่ออกสีเหลืองนวลๆค่ะ เพราะถ้าขาวจั๊วะเกินไป ก็อาจจะมีการใช้สารฟอกขาวได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ สาลี่ ผลไม้ฉ่ำๆหวานๆที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ เม็ดบัว หาซื้อได้ทั้งแบบเม็ดสด และแบบอบแห้งเลยนะคะ ถ้าใช้เม็ดสดเนี่ย อย่าลืมเอาไส้ตรงกลางออกก่อนนะคะ เพราะมันมีรสขมค่ะ ปอดของเราต้องการความชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะ ไม่ใช่สภาพอากาศนะคะ แต่เป็นความชุ่มชื้นภายในปอดของเราเองค่ะ แล้วสามอย่างนี้จะมาช่วยบำรุงปอดของเราได้ยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เห็ดหูหนูขาว ตัวนี้เลยค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปอดของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สาลี่จะช่วยบำรุงน้ำเลี้ยงในปอด และยังช่วยลดอาการไอได้อีกด้วยนะคะ เม็ดบัวมาช่วยเสริมทัพค่ะ เพราะเม็ดบัวจะช่วยบำรุงเลือด และบำรุงไตของเราค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำกันบ้างค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ อันดับแรกนำเห็ดหูหนูขาวไปแช่น้ำประมาณ ห้า นาทีค่ะ พอเห็ดนิ่มดีแล้วก็นำมาฉีกเป็นเส้นเล็กๆ เตรียมไว้เลยค่ะ ส่วนสาลี่เราจะเอาเนื้อไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดลูกเต๋าเล็กๆนะคะ จากนั้นก็นำเห็ดหูหนูขาวที่ฉีกไว้ เนื้อสาลี่ที่หั่นแล้ว และเม็ดบัวมาใส่หม้อรวมกัน แล้วตุ๋นจนทุกอย่างนิ่มดีเลยค่ะ พอตุ๋นตุ๋นสามขาวของเราจนนิ่มได้ที่แล้ว เราก็จะมาเพิ่มรสชาติและความอร่อยกันค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำตาลกรวดนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวแทนได้ค่ะ และเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้มากขึ้นไปอีก เราจะใส่พุทธจีนแห้ง และโกกี้ลงไปด้วยนะคะ สองอย่างนี้มีสรรพคุณช่วยบำรุงเลือดได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ หลังจากใส่น้ำตาล พุทธจีนแห้ง และโกกี้ลงไปแล้ว ให้ลดไฟลงหน่อยนะคะ แล้วต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาที ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ตุ๋นสามขาวของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะเสิร์ฟแบบร้อนๆให้ชุ่มคอ หรือจะเสิร์ฟแบบเย็นๆชื่นใจก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเมนูของหวานง่ายๆ ที่ช่วยบำรุงปอด ฟื้นฟูปอด ตามตำรับยาจีนแบบนี้ เราก็ทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ